ที่ตกแล้วใช่ไหม นะครับเพื่อนะครับให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับแล้วก็เป็นคดีตัวอย่าง นะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับแล้วไม่ดำเนินการตามมาตรการที่จังหวัดจัดไว้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอย่างนี้เรารับไม่ได้ นะครับเพราะความจริงแล้วงานแต่งใน ควนโดนเนี่ยก็อนุญาตนะครับอนุญาตคนไม่เกิน30 20นะครับเขาก็แจ้งมาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นนิกะแล้วนายอำเภอก็อนุญาตตลอดแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูส่งปลัดตำบลไปดูมีอสม.นะครับไปคัดกรอง แต่งานนี้เป็นการทำโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับฉะนั้นก็คิดว่าจะต้องมีการดำเนินคดี นะครับกรณีจัดงานนะครับแล้วก็ มีคนรวมกลุ่มกันจำนวนหนึ่งนะครับ โดยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดสตูลที่ 972/64 นะครับเรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดการติดเชื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีความจำเป็นนะครับก็ถือว่าฝ่าฝืนมาตรการและขัดคำสั่งจังหวัด